Welcome to my N V NeoVerse YouTube Channel สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมขอพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับโลกของยานยนต์อนาคต โดยเฉพาะรถกระบะสมัยใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนทุกมุมมองที่เรามีต่อความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงนี่คือเนื้อหาที่สร้างขึ้นจากจินตนาการเชิงแนวคิดด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ Conceptual เอ ไอ Generated ดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้คือการผสมผสานระหว่างความเป็นจริงกับความเป็นไปได้ในอนาคต ที่จะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่ารถกระบะสามารถก้าวไกลไปถึงระดับไหน และวันนี้ตัวเอกของเราคือรถกระบะรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบหก BYD Yangwang U เก้า ที่อาจกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความหรูหราและพลังงานสะอาดในตลาดโลก ลองนึกภาพรถกระบะที่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือทำงานหรือยานพาหนะสำหรับขนของ แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่เข้าใจคุณทุกมิติ ทั้งการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานหนักและการผจญภัยในเส้นทางที่ยากจะเข้าถึง BYD Yangwang U เก้า ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์แค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อรวมทุกคุณสมบัติที่ผู้ใช้ต้องการ ทั้งความเร็วความแข็งแรงความปลอดภัยและความสวยงามจนกลายเป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ ดีไซน์ภายนอกของ ยู เก้า คือสิ่งที่ดึงดูดสายตาตั้งแต่วินาทีแรก เส้นสายตัวถังที่คมชัดแต่ไม่แข็งทื่อ สะท้อนถึงพลังและความสง่างามในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าแบบไฟฟ้าที่ออกแบบด้วยลวดลายเฉพาะตัว มาพร้อมระบบไฟเลดรอบคันที่สามารถเปลี่ยนโทนสีและรูปแบบการส่องสว่างตามสถานการณ์ได้อย่างอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่กลางวัน กลางคืน หรือแม้กระทั่งการสื่อสารกับผู้ใช้ถนนคนอื่น เช่นการส่งสัญญาณไฟแบบดิจิทัล เพื่อบอกให้รถรอบข้างรู้ว่ากำลังเบรก กำลังเร่งหรือกำลังเปลี่ยนเลน เมื่อตัวถังถูกสร้างขึ้นจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่นอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ ยู เก้า ไม่เพียงมีรูปลักษณ์ที่หรูหราและล้ำสมัย แต่ยังช่วยลดน้ำหนักลงได้มากส่งผลให้ประสิทธิภาพการขับขี่และการประหยัดพลังงานสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เส้นโค้งที่ผ่านการออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ยังช่วยให้รถลู่ลม ลดแรงเสียดทานและทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น หากพูดถึงพลังงาน BYD Yangwang U เก้า ไม่ได้ใช้เพียงแค่พลังงานไฟฟ้าในแบบธรรมดา แต่มันก้าวไปอีกขั้นด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ Solid State ที่มีความหนาแน่นพลังงานสูงเป็นพิเศษ สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วพิเศษที่สามารถเติมพลังงานได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Energy Management ที่สามารถกระจายพลังงานไปยังส่วนต่างๆของรถได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงรองรับการจ่ายไฟกลับออกมาให้กับบ้านหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ เมื่อคุณต้องการใช้รถเป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับโลกอีกใบที่แตกต่างจากรถกระบะทั่วไป เบาะหนังที่ตัดเย็บด้วยความประณีต ระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับคุณภาพอากาศภายในและภายนอก เพื่อปรับโหมดการฟอกอากาศโดยอัตโนมัติ หน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบโค้งที่ทอดยาวตั้งแต่ด้านคนขับไปจนถึงคอนโซลกลาง แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการนำทางพลังงานที่เหลือหรือสถานะระบบต่างๆของรถ ระบบเสียงภายในที่ใช้เทคโนโลยี สี่ ดี Surround ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ทุกครั้งที่ฟังเพลงหรือดูหนัง ความสามารถในการปรับแต่งเสียงตามพื้นที่ในห้องโดยสารยังทำให้ผู้โดยสารแต่ละคนเลือกฟังเพลงหรือคอนเทนต์ที่ต่างกันโดยไม่รบกวนกันแอละกัน สิ่งที่ทำให้ ยู เก้า พิเศษยิ่งขึ้นคือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับสูง ที่ไม่ได้เพียงช่วยคุณขับแต่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับของคุณ และปรับการตัดสินใจให้เหมาะสมกับสไตล์ของคุณ เช่นหากคุณชอบขับแบบนุ่มนวลระบบก็จะเลือกเส้นทางและการเร่งเบรกที่ smooth ที่สุด แต่ถ้าคุณชอบความเร้าใจระบบก็พร้อมปรับเป็นโหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองฉับไว ด้านความปลอดภัย BYD ได้ติดตั้งเทคโนโลยีตรวจจับรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์ LiDAR และกล้องความละเอียดสูงที่สามารถตรวจจับวัตถุเล็กๆได้ แม้ในสภาพแสงน้อยระบบป้องกันการชนล่วงหน้าระบบเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยเลี่ยงการชนด้านข้าง ล้วนถูกออกแบบให้ทำงานประสานกันอย่างแม่นยำ ความสามารถในการลากจูงและการบรรทุกก็ไม่แพ้ใคร แม้จะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าแต่ ยู เก้า สามารถลากน้ำหนักได้มากกว่า สี่ ตัน และมีพื้นที่กระบะที่ออกแบบให้ปรับเปลี่ยนตามความต้องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขนสัมภาระทั่วไป การจัดเป็นพื้นที่แคมป์ชั่วคราว หรือแม้กระทั่งการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพื่อทำงานกลางแจ้ง เมื่อพูดถึงการขับขี่ในสภาพถนนทุรกันดาร ยู เก้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังระบบช่วงล่างปรับระดับอัตโนมัติทำให้สามารถขับผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ มอเตอร์ไฟฟ้าแบบสี่ล้ออิสระช่วยให้การควบคุมแม่นยำ และยังสามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อเพื่อป้องกันการลื่นไถล ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ยู เก้า ไม่ใช่แค่รถกระบะไฟฟ้าแต่มันคือการผสมผสานระหว่างอนาคตและความเป็นจริง ที่จะเปลี่ยนความหมายขององค์การเป็นเจ้าของรถหนึ่งคันไปตลอดกาล ไม่ว่าคุณจะใช้มันเพื่อทำงานหนัก ออกเดินทางท่องเที่ยวหรือเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิฐาน รถคันนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของคุณ และนี่คือการเดินทางเข้าสู่โลกของจินตนาการที่ผมอยากแบ่งปันกับทุกคน เนื้อหานี้เป็น Conceptual เอ ไอ Generated ซึ่งหมายความว่ามันคือการผสมผสานระหว่างข้อมูลที่มีอยู่จริงกับการสร้างสรรค์แนวคิดเพื่อมองอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เชื่อเถอะว่าหลายสิ่งที่ได้ยินวันนี้ อาจกลายเป็นความจริงในไม่ช้าเมื่อเทคโนโลยีของโลกก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะอนาคตของยานยนต์ไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่คือการสร้างประสบการณ์การเชื่อมต่อและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพมากขึ้น และ BYD Yangwang U เก้า คือหนึ่งในภาพฝันที่ทำให้เราเห็นว่าอนาคตนั้นสวยงามและน่าตื่นเต้นเพียงใด